สวัสดีค่ะ ครั้งนี้จะพามาเที่ยวงานทุ่งศรีเมืองอุดรธานีประจำปี 2563 มีอะไรน่าสนใจบ้างไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ที่งานทุ่งศรีเมืองจังหวัดอุดรเนาะเสียงอาจจะดังนิดนึงนะคะแต่ว่าเดี๋ยววันนี้จะพาเดินทั่วงานค่ะ ไปชมกันเลย
งานทุ่งศรีเมืองค่ะ เป็นงานประจำปีของชาวจังหวัดอุดรค่ะ ในปีนี้จัดขึ้น 12 วัน 12 คืนค่ะ ในวันที่ 1 ถึงวันที่ 12 ธันวาคม 2563 วัตถุประสงค์ก็เพื่อสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง ที่คอยปกปักรักษาพี่น้องชาวอุดรค่ะ ให้มีความเจริญรุ่งเรืองแล้วก็อยู่เย็นเป็นสุขค่ะ ช่วยสืบสานศิลปะวัฒนธรรมประเพณีและการละเล่นพื้นบ้าน อีกทั้งยังช่วยสนับสนุนกลุ่มอาชีพและภูมิปัญญาท้องถิ่นให้สร้างรายได้ แล้วก็ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวในจังหวัดด้วยค่ะ โดยบริเวณที่เห็นอยู่นี้นะคะเป็นเวทีกลางค่ะ มีการแสดงให้ชมฟรีค่ะ มีเก้าอี้จัดไว้ให้เรานั่งด้วยนะคะ ถัดมาค่ะจะเป็นบริเวณศาลเจ้าปู่ย่าค่ะ มีการแสดงของคณะสิงโตมังกรเองกอให้ชมฟรีเลยค่ะ เป็นไฮไลท์อย่างหนึ่งที่หลาย ๆ คนนะคะ ตั้งตารอคอยค่ะ โดยเฉพาะเด็ก ๆ ค่ะจะชอบสิงโตมากนะคะ ซึ่งการแสดงแบบเต็มรูปแบบนะคะ จะมีจัด 2 วันค่ะ ก็คือวันที่ 1 แล้วก็วันที่ 5 ธันวาค่ะ แล้วก็ถัดมานะคะจะมีบริเวณ เวทีงิ้วอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือจะมีการแสดงงิ้วหลังจากการแสดงตรงบริเวณจุดหน้าศาลเจ้าปู่ย่าจบค่ะ การแสดงบริเวณหน้าศาลเจ้าปู่ย่าตรงนี้นะคะ จะไม่ได้มีเก้าอี้จัดไว้ให้นั่งนะคะ ก็จะเป็นการหาที่นั่งตามความสะดวกของเราเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนั่งตรงพื้นหรือนั่งตรงขั้นบันไดหรือว่าอาจจะยืนชมก็ได้นะคะ แล้วแต่ความสะดวกเลยค่ะ แต่ถ้าเกิดใครอยากได้มุมดีๆนะคะ ในการถ่ายภาพถ่ายวิดีโอก็แนะนำมาล่วงหน้านิดนึงค่ะ จุดนี้ก็เป็นบริเวณศาลเจ้าปู่ย่าค่ะ สามารถเข้าไปไหว้สักการะได้นะคะ 3 ค่ะ มาร่วมสนุกแล้วก็ทำบุญกันที่มัจฉากาชาดกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อฉลากนะคะ มูลค่า 100 บาทค่ะ เพื่อชิงโชคลุ้นรับรถกระบะค่ะ หรือจะเป็นการซื้อคูปองนะคะ 20 บาทค่ะ ในการไปตักไข่มัจฉาค่ะ มาดูกันค่ะว่าเราจะได้อะไรกันนะคะ นี่ค่ะเป็นวิธีการตักไข่นะ เราก็จะมีที่ตักอย่างนี้แล้วเราก็เลือกเอานะว่าเราจะตักอันไหนนะคะ แล้วก็คูปอง 1 ใบนะคะ ตักไข่ได้ 1 ฟองค่ะ ถ้าเกิดเราอยากจะจับมากกว่านั้นก็ซื้อหลายๆใบก็ได้นะคะ ใบมูลค่า 20 บาทค่ะ ต่อ 1 ใบค่ะ จากนั้นพอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำตะกร้ามาตรงที่จุดเปิดนะคะ ตรงนี้เขาก็จะเปิดให้เราเห็นอย่างนี้ พอเปิดเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็จะเอาแม็กนะคะ มาเย็บเข้ากับคูปองที่เราซื้อค่ะ จากนั้นนะคะ พอเราได้เรียบร้อยแล้วตรงนี้นะคะ ได้งองูนะ เราก็เดินไปเลยค่ะ ไปเป็นจุดแรกรับ ของรางวัลนะคะ ก็งองูก็ได้เป็นยาสีฟันคอนเกตนี่เองค่ะ ถือว่าเป็นการร่วมสนุกแล้วก็การทำบุญเล็กๆน้อยๆค่ะ ถ้าเกิดใครสนใจนะคะ ก็มาที่บูธกาชาดอุดรได้เลยนะคะ
ค่ะ 20 บาท
ของเราคือจากอำเภอ
อำเภอหนองอะไรนะ อำเภอหนองแสงนะ
ฝั่งตรงข้ามบูธกาชาดค่ะ ก็จะเป็นบูธของร้านค้าโอท็อปนะคะ ก็จะมีตั้งแต่ผลิตภัณฑ์เสื้อผ้า ผ้าหมี่ผ้าไหม ผ้าขาวม้านะคะ หรือผลิตภัณฑ์จากกะลาหรือจะเป็นพวกครกพวกสากแบบนี้ก็มีนะคะ กระเป๋าจากไม้นะคะ กระเป๋าจาก พวกจักสานพวกนี้ก็มีสินค้าโอท็อปให้เลือกเยอะมากเลยค่ะ ใครสนใจผลิตภัณฑ์โอท็อปก็สามารถเข้ามาเดินชมเดินเลือกซื้อผลิตภัณฑ์โอท็อปกลับบ้านกันได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของฝากก็ได้นะ แล้วก็มีบางร้านด้วยนะคะ เขาเข้าร่วมกับโครงการคนละครึ่งด้วยค่ะ ด้านข้างนะคะจะมีเวทีแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะมีเก้าอี้มีโต๊ะนะคะ ให้นั่งรับประทานอาหารที่เราสั่งมาจากซุ้มอาหารโอท็อปได้ค่ะ เมื่อเราเดินมาด้านหลังโอท็อปนะคะ ก็จะเป็นจุดของบูธกองบิน 23 ค่ะ ใครอยากจะมาทดสอบความแม่นยำในการยิงปืนก็มาได้ที่บริเวณนี้เลยนะคะ จุดนี้เขาจะให้บริการยิงปืน 6 นัดนะคะ 30 บาทค่ะ ฝั่งตรงข้ามค่ะ ก็จะเป็นบูธของกระทรวงวัฒนธรรมค่ะ เหมาะสำหรับใครที่ชอบถ่ายรูปแล้วก็ศึกษาประวัติศาสตร์ค่ะ เพราะว่าจุดนี้นะคะจะมีมุมให้ถ่ายรูปนะคะ จะเห็นว่าจุดตรงด้านหน้าจะมีมุมให้ถ่ายรูปนะคะ แล้วก็จะมีบูธของ พิพิธภัณฑ์บ้านเชียงนะคะ อุทยานแห่งชาติภูพระบาทค่ะ แล้วก็มีเวทีการแสดงตรงนี้ด้วยนะคะ เราสามารถนั่งชมโดยนั่งตะแคร่ได้นะ ที่บูธอุทยานแห่งชาติภูพระบาทค่ะ เขาจะมีการจำลองหอนางอุสา ใบเสมาหิน แล้วก็ภาพเขียนสีผนังถ้ำให้ด้วยค่ะ สามารถมาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกได้นะ แล้วอาจจะแวะดูการแสดงของเด็กๆนิดนึงก็ได้ค่ะ น่ารักใช่ย่อยเลย จุดที่ 7 ค่ะ ชมนิทรรศการมีชีวิตวิถีคนวิถีควายค่ะ จุดนี้นะคะ เขาจะนำควายที่มีลักษณะพิเศษนะคะ หรือว่าที่ได้รับการแข่งขันเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าประกวดชนะเลิศนะคะ มีความสวยงามในด้านต่างๆ อย่างเช่นตรงนี้นะคะ ตัวสีดำนี่จะคือพี่ช้างนั่นเองค่ะ เป็นควายที่สูงที่สุดในประเทศไทยนะคะ สูงถึง 178 เซนติเมตรเชียวเลยค่ะ ส่วนนี้นะคะเป็นควายที่ชนะเลิศการประกวดเรื่องมีสุขภาพดีแข็งแรงตัวโตประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ยังมีลูกควายเผือกตัวนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ในวันที่ 5 นะคะ เขาจะมีการจัดงานประเพณีการแต่งงานควายค่ะ ใครสนใจอยากจะไปชมนะคะ สามารถไปชมได้วันที่ 5 ธันวาเลยนะคะ ณ บริเวณนี้เลยนะคะ สำหรับจอยนะคะ รู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะ เพราะว่าไม่เคยเห็นควายตัวใหญ่เท่านี้มาก่อนนะคะ แล้วก็ลักษณะสวยงามแบบนี้ด้วยค่ะ เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่ได้มีโอกาสได้เห็นแบบนี้ค่ะ ส่วนภายในนิทรรศการนะคะ เขาก็จะมีการวางกองฟางนะคะ ให้เราสามารถนั่งพักผ่อนหย่อนใจแบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะไปถ่ายรูปตามซุ้มต่างๆนะคะ เพื่อเก็บเป็นที่ระลึกค่ะ
ตัวอ้น ซึ่งหาดูยากมากแล้วนะคะ ตอนนี้มีตั๋ว
การออกบูธของหน่วยงานต่างๆในจังหวัดอุดรธานีค่ะ อย่างเช่น มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีค่ะ ตรงนี้เขามีเวทีการแสดงให้เราสามารถไปนั่งชมได้นะคะ แล้วก็ยังมีบูธของคณะต่างๆในมหาวิทยาลัยด้วยค่ะ ใครสนใจคณะไหนก็สามารถเข้าไปสอบถามได้นะคะ แล้วก็จะมีบูธของกระทรวงพลังงานค่ะ บูธของ กระทรวงเกษตรค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะจะมีผลิตภัณฑ์สุขภาพแล้วก็ผักปลอดสารพิษจำหน่ายด้วยค่ะ จุดที่ 9 ค่ะ เป็นมหกรรมดีสินค้าเด่นภูมิปัญญาท้องถิ่นจาก 20 อำเภอในจังหวัดอุดรธานีค่ะ ใครสนใจอยากจะสนับสนุนภูมิปัญญาท้องถิ่นหรือว่าอยากจะชมนะคะ ก็สามารถเข้ามาชมได้บริเวณนี้เลยค่ะ มีบูธจัดแสดงครบทั้ง 20 อำเภอเลยนะคะ หรือจะแวะเข้ามาให้กำลังใจอำเภอต่างๆ แล้วก็สนับสนุนช่วยซื้อสินค้าจากภูมิปัญญาท้องถิ่นไปได้นะคะคราวนี้เราไปช้อปปิ้งสินค้าราคาถูกกันในพาซ่ากันค่ะ บริเวณนี้เขาจะเรียกว่าพาซ่านะคะ ก็คือจะเป็นลักษณะคล้ายๆกับห้างขนาดย่อมเลยค่ะ มีสินค้าต่างๆมากมายนะคะ ตั้งแต่เสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้า แว่น อุปกรณ์การกีฬานะคะ เครื่องสำอาง gift shop นะคะ ก็สามารถลองเข้าไปเลือกชมเลือกซื้อเลือกหากันได้ตามความสะดวกเลยค่ะ แล้วก็หลายๆร้านนะคะ เขาเข้าร่วมกับโครงการคนละครึ่งด้วยค่ะ ถัดมาจากพลาซ่าค่ะ จะเป็นบริเวณของถนนคนเดินค่ะ บริเวณนี้นะคะ ก็จะมีอาหารนะคะ ให้เราเลือกกินมากมายเลยค่ะ เลือกไม่หวาดไม่ไหวเลยนะ ทั้งอาหารคาวอาหารหวานนะคะ ผลไม้หรือจะเป็นเครื่องดื่มต่างๆค่ะ ก็เลือกเอาตามความชอบได้เลยนะคะ แล้วก็หลายๆร้านนะคะ เขาก็เข้าร่วมกับโครงการคนละครึ่งด้วยค่ะ ก็จะประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้อีกด้วยนะ และเมื่อเราเดินตรงต่อมานะคะ บริเวณศาลหลักเมืองค่ะ ข้างหน้าจะมีเวทีการแสดงอีกจุดหนึ่งนะคะ แล้วก็มีเก้าอี้ให้นั่งชมด้วยค่ะ แล้วข้างๆนะคะ ก็จะมีโครงการขยะปันสุขค่ะ เราสามารถนำขวดพลาสติกนะคะ มาแลกไข่หรือว่าจะเป็นน้ำยาล้างจานผงซักฟอกก็ได้ค่ะ ใครสนใจก็สามารถมาตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามค่ะ จะเป็นจุดให้ความรู้เกี่ยวกับเพศศึกษา แล้วก็แจกถุงยางอนามัยฟรีค่ะ คราวนี้เราไปสนุกกับกิจกรรมเกมต่างๆ แล้วก็เครื่องเล่นต่างๆกันค่ะ มีให้เลือกเล่นเยอะมากเลยนะ ก็เอาตามความถนัดของเราได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปาลูกโป่งปาลูกดอก ยิงเป้า ยิงปืนนะคะ ปาแบบหมุนนะคะ หรือว่าจะเป็นจับฉลากชิงโชคนะคะ แล้วก็อีกต่างๆมากมาย แล้วเกมบิงโกด้วยค่ะ แล้วก็ส่วนเครื่องเล่นนะคะ ก็มีตั้งแต่ชิงช้าสวรรค์ ม้าหมุน รถบัมป์ พายเรือก็มีนะคะ หรือว่าจะเป็นการตักปลาด้วยกระดาษแบบนี้ค่ะ มีกิจกรรมต่างๆให้เลือกเล่นมากมายเลยนะคะ รับรองเลยว่าถ้าเกิดใครไปกับเด็กๆนะคะ อาจจะหมดเงินเยอะแน่ๆเลยค่ะ เกมสาวน้อยตกน้ำก็มีนะคะ อันนี้หากใครสนใจบรรยากาศแบบนี้นะคะ ก็สามารถไปเล่นได้ที่มุมนี้เลยนะคะ แล้วก็ถัดมาค่ะจะเป็นเวทีคอนเสิร์ตนะคะ ของงานทุ่งศรีเมืองอุดรค่ะ ซึ่งแต่ละวันนะคะก็จะมีนักร้องวงคอนเสิร์ตสลับหมุนเวียนกันไปนะคะ มีทั้งหมด 12 วง 12 คอนเสิร์ตค่ะ แต่ว่านี้ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการเข้าชมนะคะ คราวนี้จะพาไปชมจุดจำหน่ายต้นไม้ดอกไม้อุปกรณ์ทำสวนแล้วก็เฟอร์นิเจอร์ต่างๆค่ะ ตรงนี้นะคะจะอยู่ฝั่งทางถนนมุขมนตรีค่ะ เป็นถนนที่เราจะไปสวนสาธารณะหนองประจักษ์นั่นเองค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็จะมีดอกไม้ต้นไม้นานาชนิดนะคะ ให้เราได้เลือกซื้อกลับบ้านเพื่อไปแต่งสวนที่บ้านเราได้เลยค่ะ รวมถึงอุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์ที่เป็นไม้ต่างๆก็มีนะคะ ก็เดินชมไปเรื่อยๆเลยค่ะ สนใจไหนก็ลองสอบถามพ่อค้าแม่ค้าดูได้เลยนะคะ และสิ่งที่ไม่ควรจะพลาดในการมาเที่ยวในครั้งนี้เลยนะคะ ก็คือการเข้าไปไหว้สักการะขอพรที่ศาลเจ้าหลักเมืองนะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลค่ะ ส่วนห้องน้ำในงานทุ่งศรีเมืองนะคะ จะมีให้บริการอยู่ 3 จุดหลักๆค่ะ จุดที่1นะคะ จะเป็นบริเวณศาลหลักเมืองค่ะ ตรงนี้คิดค่าบริการ 5 บาทนะคะ จุดที่2จะเป็นตรงโดมค่ะ อันนี้คิดค่าบริการสุขา 5 บาท อาบน้ำ10 บาทค่ะ จะอยู่ข้างกองอำนวยการ ซึ่งให้บริการเรื่องการปฐมพยาบาลนะคะ แล้วก็ในจุดที่ 3 ค่ะ จะเป็นจุดหลังจากเวทีกลางจะมีตึกแบบนี้อยู่ แล้วก็เดินตรงต่อมานะคะ ก็จะเจอสุขาเคลื่อนที่นะคะ ที่เป็นรูปน้องเป็ดอยู่นะคะ จะเป็นห้องแอร์ด้วยนะ แล้วก็ฟรีค่ะ อันนี้ไม่เสียค่าใช้จ่ายในการเข้าห้องน้ำค่ะ เป็น Happy Toilet นะ ข้างในก็จะเป็นลักษณะเป็นชักโครกแบบนี้นะคะ มีที่ฉีดก้นด้วย และที่สำคัญอีกอย่างก็คือจุดจอดรถค่ะ มีทั้งแบบฟรีแล้วก็รับฝากรถค่ะ ซึ่งค่าบริการฝากรถมอเตอร์ไซค์จะอยู่ที่ประมาณ 20 บาทนะคะ รถยนต์จะอยู่ที่ 30-40 บาทค่ะ แล้วแต่สถานที่นะคะ ส่วนถ้าเกิดใครมาเร็วก็อาจจะมีจุดให้จอดรถฟรีใกล้ๆ แต่ว่าถ้าเกิดมาช้าอาจจะต้องจอดไกลแล้วก็เดินเอาหน่อยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งสุดท้ายที่จะฝากไว้ก็คือ อย่าลืมพกหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าไปด้วยนะคะ เพราะว่าบริเวณงานนะคะ เขามีการตรวจหน้ากากด้วย แล้วก็มีการวัดอุณหภูมิก่อนเข้างานค่ะ ยังไงก็ขอให้เที่ยวให้สนุกแล้วก็ปลอดภัยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ส่งต่อ กดติดตามหรือกด Subscribe นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนชมคลิปวิดีโอใหม่ๆนะคะ หรือว่าจะเข้าไปชมคลิปวิดีโออื่นๆดังนี้ค่ะ